โครงการระบบบริหารจัดการท้องถิ่น ชุมชนแบบมีส่วนร่วม สร้างความยั่งยืน ด้วยระบบดิจิทัล ประจำปี 2566 เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร นำโดยดร.ศิริมาเมวดี ศิรธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร มอบหมายให้กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ นำโครงการระบบบริหารจัดการท้องถิ่น ชุมชนแบบมีส่วนร่วม สร้างความยั่งยืน ด้วยระบบดิจิทัล ประจำปี 2566 เข้าร่วมสมัครในปี 2565 เพื่อขอรับทุนส่งเสริม สนับสนุน หรือให้ความช่วยเหลือจากกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งผ่านการพิจารณาและระยะเวลาดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปี การดำเนินโครงการระบบบริหารจัดการท้องถิ่น ชุมชนแบบมีส่วนร่วม สร้างความยั่งยืนด้วยระบบดิจิทัล ประจำปี 2566 เพื่อยกระดับระบบบริหารจัดการท้องถิ่น และสร้างความยั่งยืนในชุมชน เพื่อบูรณาการบริหารจัดการท้องถิ่นด้วยเทคโนโลยี มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยระบบนี้จะขับเคลื่อนผ่านแพลตฟอร์มในรูปแบบของแอปพลิเคชันพิบูล ซึ่งมีฟังก์ชันการทำงานหลัก 5 ระบบ ประกอบด้วย 1. ระบบบริหารจัดการเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร e-Management 2. ระบบฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ e-Service 3. ระบบจำหน่ายสินค้าออนไลน์ e-Market 4. ระบบบริหารสาธารณสุขชุมชน e-สาธา และ 5. ระบบพัฒนาชุมชน e-Community ระบบบริหารจัดการเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร เป็นระบบที่ใช้ในการบริหารจัดการภาระหน้าที่ขององค์กรเทศบาล จัดเก็บและรวบรวมข้อมูลของเทศบาล ช่วยให้ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาล สามารถบริหารจัดการงานต่างๆของเทศบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยระบบย่อย 15 ระบบ ระบบบริหารจัดการตลาด ระบบยืมคืน พัสดุ อุปกรณ์ และจองสถานที่ ระบบงานทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ ระบบประเมินความพึงพอใจ ระบบฐานข้อมูลการพัฒนาบุคลากร ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ระบบจัดเก็บภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการชำระภาษีและค่าธรรมเนียม ระบบจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ระบบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ระบบมาตรฐานตัวชี้วัด ระบบจัดทำแผนการดำเนินงาน ระบบเบิกจ่ายงบประมาณ ระบบฐานข้อมูลให้บริการประชาชน และระบบปฏิทินการทำงาน ระบบฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ เป็นระบบฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองพิบูล ผู้ที่สนใจหรือผู้ว่างงานให้มีความรู้มีทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว เตรียมความพร้อมต่อการดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ในยุคดิจิทัล เป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรม ให้บริการแก่ประชาชนในด้านการช่าง ประกอบด้วยระบบย่อย 7 ระบบ ระบบบริการช่างก่อสร้าง ระบบบริการช่างแอร์ ระบบบริการช่างไฟฟ้า ระบบบริการช่างยนต์ ระบบบริการช่างประปา ระบบบริการช่างคอมพิวเตอร์ และระบบช่างกระจกและอลูมิเนียม ระบบจำหน่ายสินค้าออนไลน์ เป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันที่ทันสมัย ในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างเทศบาล ร้านค้า ผู้จัดส่งสินค้า และประชาชน เพิ่มโอกาส เพิ่มช่องทางการทำธุรกิจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้กับประชาชน เข้าถึงสินค้าและบริการจากเทศบาล สะดวกและรวดเร็ว ประกอบด้วยระบบย่อย 2 ระบบ ระบบสร้างหน้าร้าน และระบบซื้อขายจัดส่งสินค้าออนไลน์ ระบบบริการสาธารณสุขชุมชน ระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้บริการด้านสาธารณสุข ให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพิบูล การให้บริการทางการแพทย์ การดูแลสุขภาพ สนับสนุนและส่งเสริมการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชน บริการด้านการป้องกันโรค การรักษาโรค การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและโภชนาการ การชำระค่าธรรมเนียม และการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยระบบย่อย 6 ระบบ ระบบบริการสุขภาพประชาชน ระบบฝึกอบรมพยาบาลและแม่บ้านชุมชน ระบบบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียม ระบบร้องเรียนและแจ้งข่าวสาร และอีสาธาแอปพลิเคชัน ระบบพัฒนาชุมชน คือระบบการจัดการและพัฒนาชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเน้นการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ให้ชุมชนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีความยั่งยืน ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาทักษะ ความสามารถของชุมชน สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ประกอบด้วยระบบย่อย 4 ระบบ ศูนย์บริการสวัสดิการสังคมชุมชน ศูนย์การเรียนรู้และไอทีชุมชน ศูนย์พัฒนาเกษตรปลอดภัย ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาผ้าไหมและผ้าพื้นถิ่น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ New Normal Life ของประชาชนในยุคดิจิทัล จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการท้องถิ่นด้วยเทคโนโลยี เป็นการวางรากฐานเข้าสู่ยุคระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล พนักงานเทศบาลและประชาชนสามารถเข้าถึงระบบได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเป็นผู้ดำเนินงาน พนักงานเทศบาลและประชาชนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การดำเนินโครงการระบบบริหารจัดการท้องถิ่น ชุมชนแบบมีส่วนร่วมสร้างความยั่งยืนด้วยระบบดิจิทัล ประจำปี 2566 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป